ครับนี่ก็เป็นการไหว้เจ้าที่ประจำปี ทุกๆเดือนเมษายนครับของทุกปี ก็จะมีการไหว้เจ้าที่ ซึ่งจะมีของ อาหารหวานคาวมีผลไม้มีข้าวมีน้ำ เพื่อเป็นการ เสริม ความเป็นสิริมงคล ที่โคกหนองนานะครับทุกปีผมก็จะ ทำการไหว้เจ้าที่แบบนี้ ก่อน ลงฤดูการทำนานะครับ ก็คือจะจุดธูปขอพรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่ แล้วก็รอให้ธูปดับหมดก็ถึงจะเป็นการเสร็จพิธีการไหว้นะครับ